สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนครับ มาเจอกันกับหัวข้อที่ผมมองว่าน่าจะเป็นหัวข้อสำคัญเหมือนกันนะ น่าจะเป็นสารด่วนเลยนะครับจากจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คุณนับถืออยู่ เอาเป็นว่าผมขอพูดในด้านของจักรวาลก็แล้วกัน สารด่วนนะครับบอกคุณนะครับให้คุณ หรือดึงดูดคุณให้คุณมาเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง นะครับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างกระทันหันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวมาลองดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับผมใช้สำรับนี้ก็แล้วกันนะครับพลังงานตรงสุดแล้ว เป็นการทำนายโดยกว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตรงไปซะทุกอย่างนะให้น้อมรับแต่สิ่งที่คิดว่าตรงที่สุดสัญชาตญาณของตัวคุณจะเป็นคนบอกเองนะว่าสิ่งที่ผมได้ทำนายไปเป็นจริงหรือไม่ นะครับขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะใบแรกครับขึ้นว่า Empress ขออนุญาตคว่ำนะครับเพราะว่าภาพมันส่อนิดนึงนะ ท่านหลอดไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ Empress จะมีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงใน เชิงเกี่ยวกับ พลังงานของตัวคุณนะ Empress ใบเนี้ยบ่งบอกว่า เดี๋ยวมันจะมีความผันผวนหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพลังงานของคุณขออนุญาตถามเพื่อนๆนิดนึงนะก่อนหน้านี้ก่อนจะมาเจอคลิปนี้หรือช่วงที่ดูคลิปของผู้อ่านก่อนหน้านี้ตัวคุณรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปไหมผมพูดถึงในด้านอารมณ์นะเช่น มีอารมณ์บางอย่างที่แรงกว่าปกติหรือเปล่าเช่นอารมณ์โมโห อารมณ์เศร้า หรืออารมณ์ จะพูดไงดีอารมณ์ใต้ล่างแล้วกันผมใช้คำนี้หรือเปล่าก่อนหน้านี้มีอารมณ์หรือมีอะไรบางอย่างที่แรงกว่าปกติไหม อันนี้คือหนึ่งอย่างที่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน Empress ใบนี้นะฮะ ตัวคุณผู้ฟังเนี่ยไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณรู้สึกหรือเปล่าว่าตัวคุณอ่ะดึงดูดกับ Empress ก็คือเพศหญิงมากกว่าปกติ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะรู้สึกได้ว่า คุณดึงดูดกับเพศหญิงมากกว่าปกติ นะครับมากกว่าปกติเป็นพิเศษเลย ไม่รู้คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้ผมแค่ถามเฉยๆ Queen of Swords Six of Swords Page of Wands 10ถ้วย Energy คุณเปลี่ยนไปคุณ จำที่ผมถามเรื่องสัญญาณก่อนหน้านี้ได้ไหมหรือเรื่องอารมณ์แปลกๆเมื่อกี้ที่ผมถามไปอ่ะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็น power up ครับไม่ว่าตัวคุณผู้ฟังจะอายุเท่าไหร่หรือเพศใดก็แล้วแต่ดูเหมือนว่าคุณกำลังเข้าสู่จุดของการเติบโตอีกขั้นหนึ่งแล้วนะฮะการเติบโตอีกขั้นหนึ่งของ จิตใจของคุณบางคนถึงขั้นระดับจิตวิญญาณ คุณจะสังเกตได้เลยว่าอารมณ์ของคุณหรือพลังงานของคุณช่วงนี้มันค่อนข้างจะแปลกๆนะครับค่อนข้างจะ Queen of Swords รุนแรงนะ แรงกว่าปกติแต่คุณไม่ต้องตกใจเหตุทั้งหมดที่มันเป็นเช่นนี้เนื่องจากว่ามันขึ้น Queen of Swords มันเป็นเพราะ ตัวคุณได้ก้าวสู่จุดที่เติบโตขึ้นอ้าวหลายคนงงอ้าวอารมณ์รุนแรงขึ้นแล้วมันเกี่ยวกับการเติบโตยังไง มันเกี่ยวในด้านของความคิดหรือแนวคิดที่มีความสุขุมและเด็ดขาดขึ้นครับนี่คือสิ่งที่ผม ไม่ใช่ผมบอกหรอกไพ่มันบอกคุณมีความเด็ดขาดและคุณจะ Six of Swords จะทำจะคิดหรือจะแสดงออกในสิ่งที่ ไม่ขอเอาตัวลงไปเล่นมากจนเกินไปไม่ขอเสี่ยงกับอะไรก็แล้วแต่ที่มันดูแล้วมันจะไม่มีอะไรคู่ควรหรือคุ้มค่าตามมา อันนี้คุณไปตีความกันเอาเองนะเพราะว่าอันนี้ผมพูดกว้างมากพูดในหลายๆเรื่อง อะไรที่คุณไม่สบายใจ Page of Swords คุณไม่ทำ เรื่องอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆที่มันก่อกวนหัวใจคุณมองข้ามได้คุณข้ามตัดจบได้คุณตัด จะไม่มีความ เห็นอกเห็นใจในสิ่งที่ทำร้ายคุณไปมากกว่านี้อีกแล้ว ตัวคุณในตอนนี้เหมือนยกระดับการเติบโตทางจิตใจและแนวคิดให้สูงขึ้นมากกว่าแต่เก่าคุณเด็ดขาดขึ้นคุณเข้มแข็งขึ้นคุณแรงขึ้น แรงขึ้นอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะแรงขึ้น กับสิ่งที่จะเข้ามาคุกคามและเข้ามาทำร้ายคุณคุณตอบโต้กลับ หรือไม่คุณก็วางเฉยมันไปเลยแบบเมินไปเลยไม่สนใจสิ่งที่คุณสนใจจริงๆคือ Ten of Cups ครับความสุขเท่านั้นเลย ความสุขความสบายใจที่สำคัญนะ10ถ้วยใบนี้ยังบอกอีกว่ามันคือสิ่งดีๆที่กำลังจะตามมาหลังจากนี้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันกำลังเกิดขึ้นกับคุณการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวคุณอย่างฉับพลันนี้มันคือสัญญาณนำพาคุณไปสู่สิ่งที่จะตามมาต่อไปนี้ครับ จับตาดูให้ดี อย่าจับแรงเดี๋ยวมองไม่เห็นนะ5 บาท10 บาทก็ยังเล่นนะมุกนี่อ่ะมาดูกัน จับตาดูให้ดี นี่คือสัญญาณครับที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้มาดูกันครับว่าการเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณอ่ะนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนับจากวันนี้เป็นต้นไป1 7เหรียญ คุณจะไม่หลุดโฟกัสจากสิ่งที่ทำ สิ่งที่คิดสิ่งที่วางแผนเอาไว้ คุณมีความฝันอะไรคุณอยากทำสิ่งใด มีโอกาสสูงเหลือเกินที่มันจะสำเร็จได้เร็วชนิดแบบ คุณไม่คาดหวังอะหรือไม่คาดฝันว่ามันจะเร็วได้ขนาดนี้เช่น คุณกลัวว่าตัวเองจะเรียนจบช้า แต่เมื่อผ่านช่วงเวลานี้ไปคุณจะค้นพบเลยว่าตัวเองเก่งขึ้นมากนะคุณสามารถทำในเรื่องที่คุณสนใจในด้านต่างๆได้ดีกว่าปกติหลายเท่ามาก อาจจะเป็นเพราะว่าพูดตามหลักความจริงมันไม่มีสิ่งใดมารบกวนคุณแล้วไง คุณเลยสามารถใส่ใจและโฟกัสในสิ่งที่ทำและที่สำคัญผลลัพธ์มันทำออกมาได้เต็มที่ด้วย ต่อ Lover ครับขอยัดคว่ำ มีเกณฑ์เหลือเกินว่า ช่วงนี้ เอาที่ผมเห็นเป็นพลังงานหลักก่อนนะ Lover ใบนี้ คุณจะโฟกัส ในสิ่งที่ทำสิ่งที่คิดสิ่งที่วางแผนเอาไว้ได้ดีกว่าแต่เก่ามากเลยและมีโอกาสที่มันจะเป็นรูปธรรมได้สูง นะครับ7เหรียญตามด้วย The Lover เนี่ย คุณมีแรงขับในการใช้ชีวิตมีแรงขับในการใช้ชีวิตที่ดีกว่าแต่เก่ามากเพราะคุณไม่ต้องมานั่งภาวะพะวงอะไรในสิ่งที่มันไม่ดีอีกแล้วผมไม่ได้บอกให้คุณไม่แคร์คนนะไม่ใช่ไพ่ไม่ได้บอกแบบนั้นด้วยแต่เพียงแต่ว่าอันไหนที่มันดีคุณก็ใส่ใจแล้วคุณก็ใส่ใจกับมันไปไม่ได้เป็นอะไรแต่ถ้าอันไหนที่มันไม่ดีแล้วคุณพยายามลองปรับลองแก้ดูแล้วมันสุดทางแล้วจริงๆแล้วมันต้องจบจริงๆก็ต้องปล่อยไปตามนั้น The Lover เนี่ยอันนี้คือความหมายโดยตรงพอมาสู่ความหมายโดยทางอ้อมของมัน จำ Empress ใบแรกได้ไหม เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกถ้าใครเป็นคนโสดนะครับ ขอยืนยันว่าคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทำนายผลเหมือนกับคลิปก่อนๆที่ผ่านมาว่าเดี๋ยวมีหลายคนจะได้สละโสดกัน นะครับและมีอีกหลายๆคนที่จะได้ ถ้าผมพูดคุณจะโกรธไหมอย่าโกรธนะ เดี๋ยวมีหลายๆคนจะได้ มีประสบการณ์เรื่องการสร้างบทเพลงร่วมกันกับคนที่รักหรือเพศตรงข้ามในเดือนนี้แหละ เพราะว่า ตามหลักโหราศาสตร์ไทยราหูเข้าแทรก ทับลัคนามีน นะครับและมะเร็งหลายตัวลัคนามาก เตรียมตัว เดี๋ยวได้มีบทเพลงรักเกิดขึ้นในชีวิตของคุณสำหรับใครที่ไม่เคยส่วนคนที่มีคู่คุณยิ่งระวังยิ่งกว่าเพราะเสน่ห์ของตัวคุณหรือคู่ของคุณถ้า อ่านตามหน้าไพ่นะไม่มีพลาด ให้ระวังเลย มันจะดึงดูดคนเข้ามาเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเหตุและผล นะครับต้องเชื่อใจกันนะ มันดึงดูดเข้ามาไอ้คนโสดผมไม่ห่วงหรอกเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะได้สละโสดกันเร็วๆนี้แหละส่วนคนที่มีคู่อันนี้ต้องระวังเพราะว่าเสน่ห์ ที่มีเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาผู้คนใหม่ๆเข้ามา จับมือกันให้แน่นก็พอโอเคไหม เสน่ห์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวหลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วเสน่ห์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรผู้อ่านทำนายไม่เคลียร์เลย มันจะไม่เคลียร์ได้ยังไงล่ะอ่ะมาเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังทีละข้อ 1คุณเด็ดขาดขึ้น คุณเด็ดเดี่ยวขึ้น คุณไม่ขอเสี่ยงกับอะไรที่มัน toxic คุณปล่อยวางได้มากขึ้น ทั้งหมดเนี้ยมันทำให้คุณมีเสน่ห์ไง และที่สำคัญคือคุณมีรอยยิ้มและมีความสุขอยู่ใน energy ไม่แปลกว่าทำไมคุณถึงขึ้น Empress ใบแรก และพอขึ้น Empress เสร็จปุ๊บ คุณเด็ดขาดขึ้น คุณไม่ขอเสี่ยงกับอะไรที่มันแย่ๆ คุณไม่คิดเล็กคิดน้อย สมาธิมันก็มีมากขึ้นนำพามาสู่7เหรียญ คุณก็ทำอะไรได้ดียิ่งขึ้น โฟกัสได้ดียิ่งขึ้น แล้วพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บคุณก็ดันมีเสน่ห์ดึงดูดคนที่ดีเข้ามา มันก็สมเหตุสมผล นะฮะ สมเหตุสมผลดี อุ้ยไพ่ใบนี้ดีดออกมาเองเลย วู้ Six of Wands ความสำเร็จครับ ใครอยากกดรับคำทำนายคุณกดน้อมรับไว้ได้เลยนะ ผมว่าน่าจะมีหลายคนคอมเมนต์ตั้งแต่เรื่อง The Lover แล้วล่ะ อันนี้เพิ่มให้ ไพ่บอกนะว่าเดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำมากยิ่งขึ้น 7 เหรียญตามด้วย The Love ตามด้วย Six of Wands เนี่ย จะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แหละ แต่มีโอกาสสูงเหลือเกินที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสสุขสมหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจและปรารถนาหลังจากที่รอคอยมานาน ด้วยมือคุณเองด้วย The Magician โอ้ยกนิ้วให้คุณเก่งมากนะสหายคุณเก่งมาก ทั้งบูทั้งบุญคุณมาครบเลย นี่8เหรียญ แต่ไพ่ก็ได้ออกมาสุดท้ายนะ8เหรียญในที่นี้หมายถึงคุ้มค่าแก่ความพยายาม ทีนี้ผู้อ่านก็ต้องถามกลับไปนิดนึงนะว่าตัวคุณผู้ฟังอ่ะ ได้พยายามเต็มที่แล้วหรือยัง ในเรื่องนี้ในพลังงานที่ผ่านมา ถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่สุดๆแล้วนะครับในทุกๆทาง ไพ่ก็ออกมาบอกอีกเช่นกันนะว่าก็สมควรแล้วนี่ที่คุณจะได้รับรางวัล คุณก็คู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆได้แล้วเพราะคุณพยายามมาพอแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตการทำงานหาเงินเรื่องความสัมพันธ์คุณทำเต็มที่ที่สุดแล้วไม่แปลกที่คุณจะได้รับรางวัลบ้าง The Lover ใบนี้ไม่ได้ให้คุณระวังในเรื่องของเสน่ห์อย่างเดียวนะ คุณระวังคู่คุณด้วย ทำไมรู้ไหม เดี๋ยวคุณทั้งคู่เนี่ยจะขอไปพูดภาษาชาวบ้านนะจะนัวเนียกันมากขึ้นมากกว่าแต่เก่าหลายเท่าเลยในช่วงกันยาเดี๋ยวคุณสังเกตเอาสิถ้าใครมีคู่อ่ะ คุณจะรู้สึกเลยว่าแฟนหนุ่มแฟนสาวของคุณจะรู้สึกหล่อสวยผิดปกติทำไมคนนี้มันน่าเข้าหาจังทำไมมันน่าดึงดูดจังเลย ชวนสร้างบทเพลงรักด้วยกันทุกคืนเลยอะไรแบบเนี้ย หรือมีโมเมนต์หวานๆด้วยกันเยอะมากๆอ่ะคุณลองดูกันแล้วกันนะหลังจากจบคลิปนี้ไปบางคนผมว่ามันเกิดขึ้นแล้วด้วย จะไม่ว่าในรูปแบบไหนก็แล้วแต่คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ก็แล้วกันนะครับใครรู้สึกว่าฟังแล้วมันดีก็กดน้อมรับคำทำนายเอาไว้ได้ก็แล้วกัน นะฮะขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับ ไว้พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไปขอให้ทุกคนเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ให้ดีกันแล้วกันนะครับสัญญาณมาแล้วนะต่อไปเตรียมรับแรงกระแทกไว้พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไปครับสวัสดีครับ